สวัสดีครับสองเราสตอรี่ขอเสนอข้าวผัดกุ้งกุนเชียง วิธีทำง่ายๆ ข้าวเม็ดสวยหอมอร่อยมากครับ วันนี้เราใช้ข้าวสวย 400 กรัม เป็นข้าวหอมมะลิ เป็นข้าวแช่เย็นผัดออกมาแล้วไม่แฉะเป็นเม็ดสวยงามครับ กุ้งขาว 120 กรัม กุนเชียง 50 กรัม ไข่ไก่ 2 ฟอง กระเทียมสับ ต้นหอมซอย แครอท ผงปรุงรส ซอสปรุงรส พริกไทยป่น เนยสดและน้ำเปล่า ตั้งกระทะเปิดเตาครับ ทอดกุนเชียงด้วยน้ำเปล่า เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย ค่อยๆคนไปเรื่อยๆครับ วิธีการทอดแบบนี้จะทำให้เราได้กุนเชียงที่นุ่มไม่แข็งกระด้างครับ พอน้ำแห้งกุนเชียงก็จะสุกสีสวยงามเราก็ตักขึ้นพักไว้ครับ กระทะใบเดิมเติมน้ำมันพืช1ช้อนโต๊ะ น้ำมันร้อนนำกุ้งลงไปผัด ผัดกุ้งให้แค่พอใกล้สุกประมาณ 80% ก็พอครับ เสร็จแล้วก็ตักขึ้นพักไว้ กระทะใบเดิมใส่ไข่ไก่ลงไป2ฟองครับ พอไข่ขาวเริ่มเซ็ตตัวก็ยีไข่แดงให้กระจายกันครับ พลิกกลับด้านไปมาผัดแค่พอสุกก็ตักขึ้นพักไว้ครับ เติมน้ำมันพืช2ช้อนโต๊ะ น้ำมันร้อนใส่กระเทียมสับลงไป3ช้อนโต๊ะครับ ผัดไปสักครู่ก็เติมเนยสด1ช้อนโต๊ะ พอเนยละลายและกระเทียมส่งกลิ่นหอมก็เติมข้าวสวยลงไป400กรัมครับ ผัดคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้ว เติมซอสปรุงรส2ช้อนชาครับ ผงปรุงรส1ช้อนชา พริกไทยป่น1ช้อนชา แครอทหั่นเต๋าเล็ก2ช้อนโต๊ะเพิ่มสีสันครับ ใส่กุ้งและกุนเชียงที่เราเตรียมไว้แล้วครับ ต้นหอมซอยตามชอบครับ เติมไข่ไก่ที่เราผัดไว้แล้ว ข้าวผัดของเราไม่ต้องเติมน้ำตาลครับ เพราะมีความหวานจากกุนเชียงอยู่แล้ว ผัดไปจนสุกแห้งดีแล้วและข้าวเป็นเม็ดสวยงาม ชิมรสชาติถูกใจก็ปิดเตาพร้อมรับประทานได้เลยครับ ข้าวผัดกุ้งกุนเชียงของเราข้าวเป็นเม็ดสวยงาม นุ่มหอมอร่อยมากครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ